เจริญพรสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือว่าวันพระ วันธรรมสวนะคือวันแห่งการฟังเทศน์ตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลเมื่อถึงวันธรรมสวนะวันพระอย่างนี้ พุทธศาสนิกชนก็เข้าวัดฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม การฟังเทศน์นั้นหนึ่งฟังให้เป็นบุญสองฟังให้เป็นทุนสามฟังให้เป็นคุณเป็นประโยชน์ ที่ว่าฟังให้เป็นบุญนั้นทันทีที่เราฟังบุญกุศลก็เกิดขึ้นเรียกว่าธรรมสวนามัย บุญอันเกิดจากการฟังซึ่งเป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ10ประการ สองฟังให้เป็นทุน ทุนในที่นี้ก็คือสั่งสมบุญบารมีสั่งสมสติปัญญา ในสมัยครั้งพุทธกาล พระเถระพระเถรีอุบาสกอุบาสิกาบางรูปบางท่าน ฟังเทศครั้งแรกก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ หลายคนเกิดร่วมภพร่วมชาติกับพระอรหันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าทุนคือการสั่งสมบารมีมาไม่เท่ากัน แม้แต่เราในยุคปัจจุบันนี้ฟังแล้วฟังอีกก็ได้ไม่บรรลุสักทีก็เพราะว่าทุนบารมีที่สั่งสมมา ไม่เท่ากันไม่เสมอกัน เพราะฉะนั้น การฟังให้เป็นทุนนี้ เหมือนกับเราสะสมน้ำไว้ในตุ่ม พระ อรหันต์ในสมัยครั้งพุทธกาลตุ่มน้ำท่านเต็มด้วยน้ำแล้ว ฟังครั้งเดียวก็เหมือนหยดน้ำที่หยดลงแล้วมันล้น นั่นคือทุนคือการสั่งสมมาเต็มเปี่ยม ฟังอีกครั้งเดียวก็ได้บรรลุแล้วแต่บางคนที่น้ำยังอยู่ก้นตุ่มยังอยู่ครึ่งตุ่ม มันก็ต้องสั่งสมทุนไปเรื่อยๆอย่างนั้น ส่วนประการที่สามฟังให้เป็นคุณเป็นประโยชน์ เมื่อเราฟังแล้วต้องใช้ธรรมะให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตใช้ธรรมะให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิต วันนี้ที่เราเรียกวันพระ เราน้อมรำลึกนึกถึงพระรัตนตรัยอันเป็นหลักใจของชาวพุทธน้อมรำลึกนึกถึง พระพุทธศาสนา หลักคำสอนของพระพุทธศาสนานั้น ต้องมีความสุข ในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ไม่พึงหวนละห้อยหาอดีตไม่พึงคิดเพ้อฝันถึงอนาคต อดีตก็ผ่านไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึง ให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันด้วยการควบคุมอินทรีย์ทั้งหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาดูหูฟังจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสใจรับรู้ ให้เกิดสวรรค์เดี๋ยวนี้ให้เกิดความสุขที่นี่ ไม่ต้องรอเอาชาติหน้าไม่ต้องท่าเอาเมื่อตาย หากว่าตาดูหูฟังจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสใจรับรู้แล้วเกิดความทุกข์มันก็เป็นนรกชาตินี้ ไม่ต้องรอเอาเมื่อหมดลมหายใจเช่นเดียวกันด้วยเหตุนี้เราจึงต้องควบคุมตาดูหูฟังจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสใจรับรู้ เพื่อให้เกิดความสุขในปัจจุบันขณะเป็นสวรรค์ชาตินี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ทันที ก็ขอสาธุชนญาติโยมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติสุขพิพัฒนมงคลด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ